นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอท คอม ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
ขอเชิญร่วมทำบุญงานเททองรอยพระพุทธบาทจำลองและหล่อรูปเหมือนพระครูอุทิศพรหมจันทร์กองยุติโกร่วมงานบุญฉลองศาลาการประเรียนหลังใหม่พร้อมพุทธาภิเษกเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อดำรุ่นลาภผลภูนทวีณวัดหนองเดินตำบลตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทวันที่ สี่ถึงห้ามีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหก
นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด ดอทคอม
นี้วันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์กลางคืนรำวงย้อนยุคคณะลูกน้ำมิวสิกจากกำแพงเพชรปะทะสาวรำวงจากจังหวัดเพชรบุรีสาวรำวงคณะการธิดาเมืองเพชรปะทะมเหสีเมืองเพชรร่วมรุ้นโชครับรางวัลใหญ่กับตักไข่มัจฉาพาโชควันอาทิตย์ที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีร่วมทำบุญถวายภัตตาหารเพลแด่คณะเถรานุเถระทั้งอำเภอหนองมะโมงเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีพระภิกษุสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ธรรมจักรกัปปวนสูตรเวลา
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอท คอม
สิบห้านาฬิกาสามสิบเก้านาทีพิธีเททองหล่อลอยพระพุทธบาทจำลองบูชาเหรียญท้าวเวสสุวรรณเหรียญละสองร้อยเก้าสิบเก้าบาทได้ที่วัดในงานขอเชิญรับวัตถุมงคลฟรีณจุดเช็คอินวัดหนองเดินงานนี้มหรสพชมฟรีกับสาวรำวงเพชรบุรีสนุกแน่
พวงมะนาวเจ้าเชื่อหรือเปล่าพี่ไม่เคยรักใคร บุกน้ำข้ามดงพงไพร บุกน้ำข้ามดงพงไพรมาหาตามไว้ระวังจะได้วิวา
ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายปัจจัยพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพระพุทธมนต์ ยี่สิบ รูป รูปละ สองพัน บาท โทร ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ศูนย์ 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 เก้า ห้า หก หลวงพ่อร่วมทำบุญซื้อทองหล่อรอยพระพุทธบาทกิโลกรัมละ สองร้อย บาทและขอเชิญร่วมบริจาคของรางวัลตักไข่ปลาได้ที่วัดตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเปิดจองร้านค้าตั้งแต่วันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โทรศัพท์ ศูนย์แปดแปด
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิดดอทคอม
สี่สองแปดเก้าศูนย์ศูนย์หก เจ๊กบอย่าลืมวันที่ สี่ถึงห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ขอเชิญร่วมบุญงานเททองรอยพระพุทธบาทจำลองและหล่อรูปเหมือนพระครูอุทิศพรหมจารย์กองยุติโกร่วมงานบุญฉลองศาลาการประเรียนหลังใหม่พร้อมพุทธาภิเษกเหรียญท้าวเวสสุวรรณหลวงพ่อดำรุ่นลาภผลภูนทวีณวัดหนองเดินตำบลวังตะเคียนอำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาท
ถึงพี่จึงได้มาคิดถึงพี่จึงได้มาเพราะรักน้องยาเดินมาแต่ไกล